กำลัง3กำลัง1
2ครับ
กำลัง3ว่า1เนี่ย
อยู่บริเวณที่ทำการเปลี่ยน
กำลัง3เกิดเหตุ เร่งด่วน เกิดการแจ้งเตือนในระบบ NCAPs
ระบบจับก่อนตัดของอุทยานแห่งชาติทับลานที่ใช้กล้องดักถ่ายมาพัฒนาเพื่อการเฝ้าระวังผู้ลักลอบตัดไม้พยุงในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนได้ผลดีมีเพียงป้องกันการตัดไม้ได้เท่านั้นแต่ยังใช้ในการยับยั้งการกระทำผิดในกรณีของการวางกับดักล่าสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติทับลานอีกด้วย
สถานการณ์เป็นไงบ้างนะฮะขอให้สรุปสถานการณ์ให้ฟังหน่อย
ระบบการทำงานของกล้อง NCAPs นั้นคือการนำกล้องไปติดตั้งในจุดที่วางแผนไว้และกล้องจะถ่ายภาพทันทีที่มีวัสดุเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องโดยใช้เลเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวไม่มีแสงและเสียง จากนั้นภาพจะถูกส่งมายังเซิร์ฟเวอร์กลางและผู้ควบคุมระบบจะทำการส่งภาพผ่านแอปพลิเคชัน LINE กลุ่มทันทีเพื่อร่วมกันประชุมวิเคราะห์พฤติกรรมคุกคามนั้นๆหรือบางครั้งจะมีชุดตอบสนองระบบออกไปปฏิบัติการระงับเหตุทันทีตามแผนการที่วางไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว
เอาเป็นว่าณขณะนี้ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปเข้าพื้นที่เพราะเดี๋ยวผู้ต้องสงสัยเนี่ย จะขยับตัวซะก่อน อย่าลืมซะก่อนนะ
วันนี้หลังจากที่หัวหน้าประวัติศาสตร์ได้รับแจ้งข้อมูลและประชุมวางแผนไม่นานก็ได้สั่งการให้ทีมเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการทันที
เฮ้ยรีบไปเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่ง ไปแล้วบัดเนี้ยไปโอเคไปเลยกวน รีบไป
พอได้แผนที่ smart มาปุ๊บ เราก็หาเครื่องมือทุ่นแรงนั่นก็คือ ไอตัวกล้อง NCAPs ที่ว่านี้ นะฮะ คำว่า NCAPs เนี่ยตอนนั้นยังไม่มียังไม่เกิดนะฮะมาเกิดที่ทับลานนี้เนื่องจากว่าเราเรียกว่ากล้องเฝ้าระวังช้างนี้ดีกว่านะฮะแต่ว่ากล้องมันก็เป็นรุ่นโบราณรุ่นเก่าๆแล้วก็ คุณภาพอาจจะยังไม่ดีมากนะฮะซื้อราคาถูกๆมาทดลอง ปรากฏว่าผมมีโอกาสย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เลยมาพบกับน้องๆที่ทำงานกับทาง WCS นะฮะสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าเนี่ย ทางสมาคมก็สนับสนุนงบประมาณมาก้อนหนึ่งในการทดลองจนเราไปค้นพบกล้องที่มีประสิทธิภาพที่สามารถที่ไม่ใช่สามารถส่งสัญญาณให้ผมแค่คนเดียว ระบบเนี่ยมันสามารถส่งให้คนได้หลายๆคนแล้วช่วยกันมอนิเตอร์ ดังนั้นเราจะไม่ต้องมานั่งเฝ้าเพื่อเฝ้าหน้าจอเพื่อมีการแจ้งเตือนว่ามีใครเข้าช้างออกมา แต่ที่นี่เราใช้สำหรับเฝ้าระวังไม้ของเรา
แล้ววันก่อนที่ติดไอ้ปืนผูกแถวนี้ป่ะ อยู่ห่างจากนี่ไหม
เมื่อได้รับข้อมูลร่องรอยสัตว์ป่าที่เป็นเป้าหมาย หรือภัยคุกคามจากระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพ หรือสายข่าว ทีมเจ้าหน้าที่จะวางแผนเพื่อติดตั้งกล้อง NCAPs เพื่อดักถ่ายภาพผู้ลักลอบเข้ามากระทำความผิดในพื้นที่อนุรักษ์
มาถึงก็ต้องเช็คสัญญาณ เช็ค พื้นที่มุมเช็คจุดที่จะติด ว่าพร้อมหรือไม่มันเป็นการ หลบพรางสายตาหรือไม่ยังไง
เทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เมื่อนำมาผสมกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ นับว่าได้ผลเป็นอย่างดี เมื่อกล้อง NCAPs ส่งภาพแจ้งเตือนมายังระบบเครือข่ายศูนย์กลางแล้ว พบว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการปฏิบัติงานตามแผนงานนำไปสู่การสามารถเข้าจับกุมผู้กระทำผิดได้อย่างทันท่วงที ซึ่งช่วยตอบโจทย์การป้องกันรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรก่อนจะถูกตัด หรือถูกล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังที่ปรากฏในข่าวจับก่อนตัดตามหน้าสื่อต่างๆ
ซึ่งผมพูดเลยเมื่อก่อนเนี่ยคำว่าจับก่อนตัดในความรู้ของพวกเราคือการเปรียบเทียบปรับ เฮ้ยถ้าไปเจอปุ๊บเอามาปรับ นั่นแหละคือจับก่อนตัดแต่มันไม่มีมาตรการที่จะชี้วัดได้ว่าเอ๊ะทำไมมันถือว่าเป็นการเข้าไปตัดไม้เพราะเขาไม่ได้พูดความจริงเราไปเจอแล้วก็ไปเจอส่วนใหญ่แล้วเขาซ่อนอุปกรณ์ไว้หมดแล้วแต่ถ้าเป็นระบบ NCAPs แน่นอนฮะเราเห็นเขาถืออะไรเข้าไปล่ะ ถูกไหมฮะเราสามารถสกัดจับพร้อมทั้งอุปกรณ์ นะฮะ เวลาเราจับตามมาตรการจับก่อนตัดเนี่ยสังเกตเลยนะฮะ เสบียงอาหารเนี่ยจะเยอะแยะไปหมดนะฮะ น้ำมันสำหรับเติมในเลื่อยเครื่องเนี่ย อีก ไม่ต่ำกว่า 20-30 แกลลอน เนี่ยลองดูฮะถ้าคนเหล่านี้หลุดเข้าไปในป่ามันจะทำลาย ทรัพยากรเราได้มาก
คือผมเริ่มทำงานตั้งแต่ปีเข้ามาในช่วงที่ไม้พยุงค่อนข้างปัญหาเรื่องไม้พยุงค่อนข้างหนักในช่วงปี 56 นะครับ ช่วงนั้นอ่ะ 56 57 58 คือจับหนักมากครับช่วงนั้นก็คือถนนทุกเส้นในป่าจะโดนถางแล้วก็เป็นเส้นทางชักลาก พอเราเอาระบบ NCAPs เข้ามาใช้ในช่วงปีปลายปี 59 นะครับ ก็ช่วงแรกๆก็จับกันแบบ แทบทุกวันเหมือนกันครับ แต่ว่ามันเห็นความต่างก็คือช่วงหลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่ง 2 ปีแรกยังเยอะอยู่ แต่ปีที่ 3 นี่ลดลงเห็นได้ชัดเลยครับ คืออย่างเมื่อก่อนเรารู้ข่าวแหละว่ามีการนำไม้ออกมีการเข้าล่าสัตว์ แต่เราไม่รู้เลยว่ามันมีกี่คน ข่าวเขาบอกว่ามา 6 คน แต่ข้อมูลที่เราได้จากระบบ NCAPs เขาเดินเรียงแถวเข้ามาเลย 20 คนเงี้ยแล้วมีอาวุธอะไรติดมาหรือเปล่าเงี้ยเรารู้ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปถามหรือว่าไปหาข่าวจากชาวบ้าน เวลาในการ ลาดตระเวนเนี่ยคือไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังว่าจะไปปะทะไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังว่า จะเป็นข่าวลวงข่าวปลอมอะไรเงี้ยมันดีขึ้น แต่ง่ายๆก็คือเขาเป็นเหมือนทีมลาดตระเวนทีมหนึ่งเลยของกล้องตัวหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือจะเป็นการดูเรื่องพวกรูปที่ออกมาจากกล้อง NCAPs อะครับ เราก็จะเอามาคัดแยกครับว่าเป็นภาพของสัตว์ หรือเป็นภาพของผู้กระทำผิด ภาพของผู้กระทำผิดเนี่ยเราก็จะแยกออกไปอีกทีครับว่าเป็นการกระทำผิดรูปแบบไหน การล่า การทำไม้ หรือการเก็บหาของป่า ซึ่งเราเอาไปใช้เพื่อในการแบบ คาดคะเนในอนาคตว่าเฮ้ยตรงนี้ถ้าเราตั้งไปก็เดี๋ยวจะมีคนหาของป่ามานะช่วงนี้ช่วงนี้จะมาตลอดเราจะได้แบบเตรียมตัวได้ทันนะครับ
การปฏิบัติงานไม่ใช่การหวังพึ่งเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ทำงานควบคู่กันภายใต้องค์ประกอบทั้ง 4 องค์ประกอบด้วยกัน ได้แก่ การวางแผนการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อุปกรณ์และเทคโนโลยี ความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน และการบังคับใช้กฎหมายอย่างรัดกุม ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีก็ใช้เทคโนโลยีที่คล้ายคลึงกันนี้ในการทำงาน แต่ไม่ได้เป็นการเน้นการจับกุมผู้ลักลอบเข้ามาทำลายทรัพยากรป่าไม้และล่าสัตว์ หากแต่นำมาใช้ในการเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่าที่ออกมาทำลายพืชไร่ของชาวบ้าน
ปัจจุบันนี้อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเนี่ยได้ใช้ระบบ Smart Early Warning ก็คือการเตือนภัยล่วงหน้า ที่เรียกว่ากล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่านะคะ ที่ร่วมกับศูนย์เฝ้าระวังช้างป่าที่ตั้งอยู่ที่ทำการอุทยานนะคะ ก็ผล จากข้อมูลนะคะจากสถิติที่มีการติดตั้งตั้งแต่ปี 61 เดือนพฤศจิกายน 61 ถึงปัจจุบันเนี่ยก็เกือบ 2 ปี จากแรกๆเนี่ยที่เราไม่มีข้อมูลพวกนี้เลยนะคะ ก็ทำให้เห็นแนวโน้มของการทำลายพืชผลลดลง
ปัจจุบันกรมอุทยานซ่อนกล้องไว้ตามจุดเสี่ยงต่างๆในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหลายแห่ง และจุดที่ตั้งกล้องนั้นอาศัยฐานข้อมูลภัยคุกคามจากการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ กล้อง NCAPs นับเป็นอีกเทคโนโลยีที่เฝ้าระวังได้แบบ Real Time สามารถทำงานดักถ่ายภาพตลอด 24 ชั่วโมง ไม่หลับไม่นอน เหมือนเป็นผู้ช่วยชั้นดีให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ในอนาคต กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีนโยบายที่จะขยายผลระบบ NCAPs เพื่อป้องกันทรัพยากรทั้งป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่อนุรักษ์อื่นๆต่อไป